โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่เกม The Coma ใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับก็ต่อจาก ด้วยกันจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับโอ้โห part ที่แล้วนี่เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะเจอ bug เจอโอ้โหเยอะแยะเลยมา คราวนี้เราจะไปโรงอาหารซึ่งเราต้องผ่านห้องนี้ ไป สาม ซี ไปตรง สาม บี แต่ผมเชื่อว่าทางมันตันเราจะวิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูของก่อนอ่า มีขนมและมีขวดน้ำโอเคไปครับเดี๋ยวจ่ายทรง อาจารย์ จะเอาไงว่ามา เอางี้ผมรออาจารย์ไปทางขวา อุ้ยอาจารย์ไม่เดินเดินไม่ไปไหนแล้วครับผู้ชม อยู่แต่หน้าห้องเราเนี่ย อาจารย์อยู่แต่หน้าห้องเราแล้วตีแรงมาก โอเค ตอนนี้ เรารออาจารย์เข้าห้องนี้ปุ๊บเราก็จะวิ่งลงล่าง วิ่งไปปุ๊บ เอาไงดีวะ ที่ซ่อนมันไม่มีอ่ะขึ้นบนขึ้นบนมันไม่มีอ่าเราต้องลงล่างครับเราต้องลงล่าง เราขึ้นบนไปไม่ได้อยู่แล้วเราต้องลงล่าง เราต้องลงล่าง ลงล่างไปครับ เมื่อกี้มันขึ้นบนได้เลยวะขึ้นบน ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะอุ้นน่ะตีทีเดียวเหลือนิดเดียวเลือด ไปครับไปครับไปครับ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่ง ไปไม่ได้ลงชั้นสอง ไปครับไปครับอย่าหยุด โอเค มากินน้ำกันเลย มา ทีมอย่างนี้ผมตั้งใจเล่นสุดแล้วเนี่ย กินขนมด้วยอะ มาโอ้โหมา เอาดิ ของไม่พร้อมแต่ของต้องมีอ่ะ นี่ฮะมันลงมาข้างล่างแล้วเราก็ต้องไป เราขึ้นบนไม่ได้ครับเราต้องได้แค่ข้างล่าง โอเคไปแล้วครับ จานไปแล้วจานไปแล้วเนี่ยเรามาบักห้องเนี้ยเออ แล้วคือแบบโอ้โห อะไรวะ เอาของเอาของก่อนโอเคยาแก้พิษ เก็บไว้ไม่เสียหายครับ อ๋อ มีขนมอีกไหม ขอขนมหน่อยอย่างดีครับนี่อาจารย์ส่งไปห้องอื่นนะครับไม่ไม่เฝ้าหน้าห้องแล้ว โอเคครับ ห้องนี้เราเข้าไปเจอ ไม่มีอะไรครับ ผีตะคุบโอเคเฮ้ยมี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  ไม่มีอะไรโอเค โอเคครับ ช็อกโกแลตขอบคุณครับ ไปครับ วิ่งยาวครับวิ่งยาว ห้องนี้ โอเค มีของที่ใช้งานได้ ห้องนี้ โหตรงนี้ เอ่อมีอะไรไหม มีของที่ใช้งานได้เมาส์ออกไปออกไปก่อนโอเคมีอะไรอีกไหม ตอนนี้เราอยู่ชั้นโอเคนี่ฮะเราก็วิ่งตรงดิ่งไปนู่นเลย ไปครับ รีบรีบรีบต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เออไป มาแล้วฮะ โอ้โหตึกจะถล่มอ่ะ อย่าบอกซื้ออะไรไม่ได้เฮ้ยซื้อได้อยู่ครับท่านผู้ชม เจอยาแก้พิษโอเค เอ่อขนมขนมขนมขอขนม ใช่โอเค อ่าผมขอกินอันนี้ก่อน แล้วก็น้ำน้ำมีแล้วซื้อขนมมาอีกโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกินอะไรไป ผมกินยาแก้พิษไปเหรอ โอ้โห เสียดายอ่ะ ไปแล้วฮะซื้อขนมไป แล้วก็ เอ่อ ชาเขียวใช่นักเรียนมีสมาธิในการเรียนด้วยกัน <laughs> มีสมาธิมากเลยครับเจออาจารย์ทรงทีเดียวเนี่ย เอ่อทำให้ตาสว่างเหรอเอามาหน่อยแล้วกัน โอเค ตังเหลืออยู่อ่าหกพัน หกพันห้าวอนหกพันห้าร้อยวอนนะครับ อ่ะกินไปก่อนครับทำให้ตาสว่างตื่นตัว เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เหรียญโอเค โอ้ย มามามาผ้าพันแผลโอเค ไปครับไปครับเซฟโอเค โอ้ยไปครับต่อต่อ โอเคเราไปห้องไหนอะ ห้องหนึ่ง อี ห้องเรียนของฉันนะครับเราจะไปห้องเรียนของตัวเอง ตรงนี้เข้าได้ ซ่อนได้โอเค ไปครับตรงนี้น่าจะซ่อนไม่ได้โอเค ไปครับ ขึ้นบน โอ้โห ค่อยเดินครับค่อยเดิน ขึ้นบน เราต้องลงไปข้างล่างข้างลงไม่ได้อะ ขึ้นบนผมว่าต้องมีทางว่ะต้องเดินไปเรื่อยๆแหละ นะผมคิดว่างั้น แล้วคือมันไม่มีที่ซ่อนให้กูด้วยขอบคุณครับ ผมว่าอาจารย์จะไม่มานะ เดี๋ยวขอดูก่อนผม อืมนิสัย นิสัย นิสัยไม่ดี ทำไมเป็นคนอย่างนี้ โอเคเจอที่ซ่อนละ ห้องเรียน ห้องเรียนอะไรวะ สอง อี ครับจำไว้ ไหนเข้าห้องนี้ดิ เอ่อมีตุ่มสิวครับ ผมเบื่อตุ่มสิวมากเลยอ่ะเออ เนี่ยโคตรเบื่อ ป้าที่แล้วโดนเอาโดนเอาอ่ะ เออ ตรงนี้ซ่อมไม่ได้โอเค สอง อี จำไว้ครับ ตรงนี้ลงได้ อาจารย์ทรงไม่มาใช่ไหม ไม่ได้ครับ ตรงนี้ลงไม่ได้ ยาแก้พิษกระเป๋าเต็มโอเคครับ ไปครับไปครับเราจะทำเวลานะครับ ตรงนี้ซ่อนได้โอเค ไปครับ ทำเวลาทำเวลา พอบันทึกอุ้ยบันทึกเยอะมาก บันทึกอีกไปเนี่ยไม่ใช่ ไปครับไปครับ ตรงนี้ห้อง สอง เอ ซ่อนได้ สอง อี ซ่อนได้ สอง ซี สอง บี ไม่รู้ เอ้ยไม่ได้กินนี่ห้องนี้ไปได้ไปไหนวะ อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว ห้องน้ำ มันมีอีกห้องหนึ่งครับไปได้ เอ้า เดี๋ยว เอานี่กลับมาห้องน้ำเดิม เอ้าประตูหลอก เอ้า เฮ้ยทำไมนายทำอย่างนี้กับเราวะโอ้โหกูต้องวิ่งใหม่ โอ้โห เวนเอ้ย วิ่งใหม่ครับวิ่งใหม่ โอ้โห เดินครับเดินบ้างเดินบ้างเดี๋ยวมันเหนื่อยดี stamina ก่อน ห้องนี้ซ่อนได้ผมจำได้ เป็นไง โอ้โห อาจารย์ไปเถอะครับผมขอแหละหน้ามันจะจบแล้วผมคิดว่ามันควรจะจบได้แหละ ให้ผมพาไปดีๆเถอะ นะ ถือว่าผมขอ โอ้โห เออ เหนื่อยกับอาจารย์จริงๆอาจารย์ไออาจารย์ทรงทรงผมหนวดปลาหมึกปล่อยเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก อาจารย์ไปไม่มีใคร อาจารย์ผมจะร้องไห้แล้วเนี่ยผมเล่นไม่จบสักทีเนี่ย โอเค ไปแล้วครับ ไปครับไปครับ วิ่ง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 ยาวครับ โอเค ไปชั้นล่าง ห้องอ่าห้องไหนนะ ห้องไหนที่เราเข้าห้องนี้ปะ โอเคอุ้ยตุ่มจิ๋วแล้วอืมเกือบ หลอกเราครับอันนี้เอ้ยอะไรเนี่ย บันทึกปะไม่ใช่ นี่ฮะเราต้องเข้าห้องนี้ แล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ห้องแปลกประหลาด เนี่ยหลอกกูอีกปะเนี่ย บันทึก ถ้าเข้าตรงอันแรกล่ะ มาโผล่ห้องน้ำโอเคมันล็อกแน่นมากมันล็อกแน่นมาก ซ่อนได้ โอเค โหซ่อนได้ห้องเดียวไปเนี่ยโอ้โหห้องจำไว้ครับตู้สาม โอเคเราอยู่ห้องน้ำนี่แล้วครับ เราต้องลงไปข้างล่างโอเค เดี๋ยวนะ ห้อง E อยู่ชั้นบนเราต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ยโอ้โหทำไมตึกต้องมาถล่มอะไรตอนนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยไม่ได้ตะครุบหรอกเซฟได้ไหมอุ้ย สุดท้ายก็ได้กิน โอเคครับไปครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ผมหาที่ช่อนที่ซ่อนอยู่นะครับ ไม่มี เดี๋ยวเหมือนเจออะไรเมื่อกี้ เออบันทึกบันทึกรัวๆเลยเว้ย ไปครับไปครับยาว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 มาไหนยาวยาวมาไหนยาวเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ ไป อะไรวะเมื่อกี้ หลอนไปเอง คิดไปเอง ไม่มีครับไปครับโอ้ไม่มีที่ซ่อนเลยอ่ะคือถ้าวิ่งอ่ะคือวิ่งยาวห้องน้ำเลยเนี่ย เอาจริงดิโอ้โห เวน ไปครับไปครับ จะเข้ามายัง จะเข้ามาแล้ววิ่งสวนครับ กลับ ห้องน้ำไม่ใช่ห้องนี้ ห้อง นี่มันห้องไหนวะ เดี๋ยวนี่มันห้องไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้โหโคตรงง อะไรวะเนี่ย อาจารย์ส่งกูก็หนี ห้องกูต้องหา เอาอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ชั้นล่างใช่ไหม ใช่น่าจะใช่เราอยู่ห้องน้ำล่าง โอ้งงชิบหายเลยว่ะ อาจารย์ทรงนี้ก็ไล่จังเลย เกิดมาไม่เคยไล่เลยไง ห่วย สู้เลยเด็ มีของให้กินพร้อมอืมขอบคุณมาก ผ้าพันแผลขอบคุณมาก ใช่ไหม เราอยู่ชั้นหนึ่งเออ โอ้โห ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินยาแก้พิษโอเคตรงนี้มียาแก้พิษอันนึง เดี๋ยวนะ ยาแก้พิษอันนึงหรอ เอาไงดีวะ เออช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับถ้าเราติดพิษจำไว้จำไว้ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับพันแผลโอเค อือหือ ค่อยเดินค่อยเดิน ตอนนี้ใจเต้นตึกตับ ตึกตับตึกตับ ผมว่าจะไม่ลงมาแทรกไปครับ F อุ้ยไปดีๆหน่อยก็ไม่ได้ต้อง ต้องทะลุไปทะลุมา โอ้โหนี่ห้องไหนเนี่ย กูอยู่ห้องไหนวะเนี่ย โอ้โหเจอเหรียญ โอเคซ่อนได้ ซ่อนปุ๊บมาปั๊บ ซ่อนปั๊บอร่อยปุ๊บ นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ นี่กูอยู่ไหนวะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ เหนื่อยใจ โอ้เมื่อไหร่กูจะได้เข้าห้องเรียน อ๋อพักก่อนครับกินน้ำโอเค จานเอ้ย จานโด่งฟง โอเค มาอะไรไม่มาชอบมาตอนนี้ โอ้โห มา มาหลบเลยเนี่ย มาจะมาก็มา เนี่ยกูไปไปมามาเนี่ยกูงงแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห ถึงเถอะ ถึงเถอะ ขอเถอะพี่ พี่สาว โอ้โห ถึงสักที ครับผม เงียบมากเลย เออเออว่ะหยุดสั่นเลยทีเดียว เงียบมากครับท่านผู้ชม โอ้โหเหนื่อยเนี่ย เออ อ้าว กระดานว่างเปล่าแล้วไม่มีชื่อใครเขียนอยู่เลย อืมนั่นน่ะสิ ดูสิครับ มันจบแล้วเหรอเนี่ยโอ้ฝันร้ายมันจบลงแล้วใช่ไหม จบแล้วงั้นเหรอฝันร้ายของนายเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น อ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมถึงมีรถพยานอยู่ที่นี่อีกแล้วล่ะ มีผู้ชายจากห้องหนึ่งอีเป็นลมไปหน้าห้องเรียนของเขาน่ะ โอ้โห โอ้เขาเป็นลมชักหรืออะไรงั้นเหรอ เออฉันไม่รู้เหมือนกันเขาชื่อยองโฮเพื่อนร่วมห้องของเขาบอกฉันมา ยองโฮเหรอไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยนะ อ้าวชิบหายแล้วฮะตัวเอกเรา ก็ไม่แปลกหรอก เขาเป็นพวกชอบปลีกวิเวกไปเล่นเกมสเปคครับที่ร้านเด็กคนเดียวน่ะ อืมอย่างนั้นเหรอเป็นพวกชอบอยู่กับตัวเองสินะรู้สึกแย่แทนเขานะเนี่ยอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วเหรอเรียนโรงเรียนนี้เพี้ยนไปแล้ว เฮ้ยมีใครเป็นอะไรอีกเหรอเนี่ยเอ๊ะนั่นมันเจ้าหนุ่มนั่นไม่ใช่เหรอ หวังว่าตำรวจคงไม่สืบสวนเรื่องนี้นะมยองกิว เฮ้ยพวกนายมองฉันแบบนั้นหมายความว่าไง ฮะ ฉันอาจจะเคยแกล้งเขาแต่จะไม่เกี่ยวด้วยนะ ยองกิวพอเถอะหุบปากเน่าๆของนายไปสักทีเถอะมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ เรื่องมันเกิดแบบนี้ได้ไงเนี่ยยองโฮไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้นะ ฉันสาบานได้นะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครั้งนี้ ฉันจะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลหลังสอบเสร็จนะฉันอยากจะเจอเขาหน่อย เฮ้ยเอาจริงเหรอได้ยินข่าวมาว่าคนที่ติดเชื้อโรคพวกจากพวกนี้คนเอ่อจากพวกคนไข้โอ้เสียงธรรมดาดีกว่าที่นั่นจนถึงตายนะมันไม่คุ้มกับหรอกนะที่รัก หยุดเรียกฉันว่าที่รักที่เถอะฉันยอมติดเชื้อโรคดีกว่าทนฟังนายพูดอีกอือหือ เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะฉันไปด้วย คุณผู้หญิงครับได้โปรดรออยู่ที่นี่นะครับเพราะแม่ของเขาได้รับแจ้งเรียบร้อยแล้วพวกเขาจะมาถึงปราณเร็วนี้หรือปราณ แต่แต่ว่าฉันเป็นห่วงเขานะ ไปแล้ว เยซอนเอ้ยสวยกว่าแน่ เขาเกือบจะหนีรอดไปแล้วได้แล้วไปเลยเลยและตอนนี้เครื่องรางนั้นก็ตกไปอยู่ในมือของเธอแล้วตอนนี้เธอมีพลังมหาศาลมาก โรงเรียนเซวาเป็นปัญหาใหญ่แล้วล่ะฉันต้องพายองโฮกลับมาไม่งั้นเขาจะติดอยู่ใน THE COMA ตลอดไป อ้าว จบแล้วครับ โอ้เป็น part ที่ไวมากคือแบบ หลังจากที่ผมเจอ bug แล้วก็ part นี้มาก็คือแบบว่าสั้นที่สุดแล้วในบรรดา สี่ห้า part นะครับก็ นะก็จบกันสักทีกับการวิ่งหนีอาจารย์ส่งนะครับโอเค ก็ในเรื่องก็ประมาณแบบว่า ยองโฮครับเขาหลงไปติดใน โรค THE COMA โดยไม่รู้สาเหตุโดยรู้สาเหตุแล้วแหละแต่ว่าโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าก็ติดไปครับ ต้องรอดูภาคสองที่ผมจะมาเล่นหรือเปล่าฮะตอนนี้ต้องรอฮะต้องรอไปก่อนตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะมาเล่นอีกทีตอนเมื่อไหร่โอเคสำหรับวันนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้า care ก็กด subscribe ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับส่วนนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย